หลวงพ่อได้ให้โอกาสได้ให้มาทำงาน ได้ให้มาเรียนรู้ทำเกษตร ไม่ว่าจะเป็นไม้ผล พืชไร่ พืชผัก หลวงพ่อก็จะสอนให้รู้จักทำ ทำเสร็จ ก็นำผลผลิตส่วนที่เราปลูกเราทำมาขายให้แก่ชาวบ้าน แล้วก็เลี้ยงคนงาน เลี้ยงผม ผมภูมิใจในตัวนี้ครับ ความสามัคคี ถ้าเกิดเรามีการทะเลาะเบาะแว้ง ลูกน้องมีการทะเลาะเบาะแว้ง เราก็จะเรียกมาคุย แล้วก็บอกต้องยึดหลวงพ่อเป็นเป็นเป็นที่ตั้ง แล้วก็ช่วยกันทำงาน ทุกคนก็จะเชื่อฟัง คติประจำใจก็คือตอนนี้ก็รู้จักมัธยัสถ์เก็บเงิน รู้จักใช้ตังค์อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย